สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแบบ pick a deck กันนะครับสำหรับคำถามในวันนี้คือ ดวงเรื่องการงานในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับใครที่อยู่ในวัยทำงานแล้วนะครับลองมาเช็คดวงการงานนะครับ ว่าจะมีไพ่ เตือนอะไรมาบ้างหรือเปล่า หรือว่าจะมีอะไรแนะนำเราไหมในเรื่องของการงานนะครับลองมาเลือกสำรับไพ่ทำนายดวงกันนะครับ แต่การทำนายดวงแบบ pick a deck นี้เป็นการทำนายจากพลังงานแบบรวมๆนะครับ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมากน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย ยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนายด้วยนะครับ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบกัน ถ้าอยากรู้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ผมจะเอามาทำเป็นหัวข้อ pick a deck คลิปต่อๆไปให้ได้เข้ามาดูกัน ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือว่า pick a deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับ อยากถามเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไร หรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถามไพ่ได้หมดเลยครับ แอดไลน์มาจองคิวไว้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วไปชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่เคยดูคลิป pick a deck ของผมมาก่อนแล้วข้ามไปตรงที่เริ่มคำทำนายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ผมจะขออธิบายวิธีรับคำทำนายตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมีสำรับไพ่ให้อยู่สี่สำรับนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกนะครับว่าจะรับคำทำนายจากไพ่สำรับไหน เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้กดที่ time stamp ที่อยู่ด้านล่างที่ผมทำไว้ให้นะครับ เพื่อข้ามไปฟังคำทำนายของสำรับนั้นๆได้เลย สำหรับคำทำนายนี้ตอนที่ผมอธิษฐานกับไพ่ผมไม่ได้ระบุช่วงเวลานะครับ ดังนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้อยากจะรับคำทำนายสามารถเลือกได้ตลอดเวลาเลยนะครับคำทำนายนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเคยดูแล้วเราก็จะรู้คำทำนายของบางสำรับไปแล้ว ก็จะเลือกคำทำนายครั้งต่อไปแบบไม่เป็นกลางเนาะ ถ้าใครอยากดูดวงหัวข้อนี้อีกแต่ว่าเคยดูคลิปนี้ไปแล้วก็ลองไปดูคลิปอื่นนะครับ ผมจะทำเป็น pick a deck หัวข้อนี้เอาไว้ให้หลายๆคลิปเลย ไม่ควรจะดูเกี่ยวกับคำถามเดิมซ้ำๆนะครับ อยากจะให้เว้นระยะห่างสัก สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ถ้าพร้อมจะรับคำทำนายแล้วผมจะให้เวลา สิบ วินาทีนะครับ ตั้งสมาธิ นึกถึงสิ่งที่เราอยากรู้ นึกถึงอนาคตที่รอเราอยู่ นึกถึงคำถามเอาไว้ในใจนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเลือกสำรับไพ่ที่ขึ้นมาในใจได้เลยครับ ผมจะให้เวลาในการเลือกสำรับที่เราต้องการอีกสิบวินาทีนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วกดที่ time stamp ที่อยู่ด้านล่างเพื่อไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ ดวงเรื่องงานในตอนนี้เรียกว่าดี สามารถดีขึ้นได้อีก ถ้าเราลองทำอะไรให้มันแตกต่างนะครับ ลักษณะของไพ่เหมือนเป็นคำแนะนำนะครับ ให้เราลองทำอะไรที่มันออกจากกรอบของเราบ้าง การทำอะไรแบบเดิมๆก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ เป็นคำพูดของใคร <laughs> ผมไปเอาคำพูดของใครมา อันนี้จำไม่ได้แหละ แค่คุ้นๆเฉยๆ อืม นั่นแหละ คือถ้าเราไม่ลองทำอะไรใหม่ๆ มันก็จะเป็น เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นเหมือนเดิมอะแต่ถ้าเราลองเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ออกจากความเดิมๆของตัวเองอะคุณจะได้ค้นพบตัวเองในมุมใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไปก็ได้เนาะ จนบางทีคุณอาจจะแบบเหมือนไม่รู้เลยว่าตัวเองก็มีศักยภาพด้านนี้อยู่ด้วยอะไรแบบเนี้ย ด้วยความที่คุณดูเป็นคนไม่ได้ชอบความตื่นเต้นอะไรอะ อะไรที่มันเดิมๆ แล้วถ้ามันดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาคุณก็พอใจก็ไม่ได้เดือดร้อนก็อยู่กับมันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันมีคำแนะนำจากไพ่มาครับว่า คุณยังไม่ได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเลยนะ น่าจะลองค้นหาแล้วก็ลองพัฒนามันดูหน่อยไหม มันอาจจะเปิดโอกาสอะไรใหม่ๆให้เราก็ได้นะครับ อาจจะสร้างอะไรดีๆให้เราอีกเยอะ แล้วดูแล้วมันก็น่าจะคุ้มค่ากับการลองด้วยนะ เท่าที่ดูมัน มันไม่มีอะไรจะต้องเสียครับ ถ้าได้ลองแล้วมันไม่โอเคจริงๆ มันก็แค่อาจจะกลับมาที่เดิม ก็กลับมาอยู่กับ ความเดิมๆของเราได้ แต่ดูจากไพ่แล้วมันมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมแน่นอน เพราะว่ามันมีแต่จะดีขึ้น มีแต่สิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณทั้งนั้นเลยอะเนาะ มันมีแต่จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจก็คือคุณนะครับ ไม่ว่าจะเลือกยังไง ไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันไม่ผิดเลยเนาะ แล้วแต่คุณเลย แต่สุดท้ายนี้ก็อยากจะ ขอให้ได้เลือกทางที่ดีที่สุดนะครับ โชคดีครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับ ดวงการงานไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย มีปัญหาในเรื่องงานแน่ๆเนาะ แต่ที่ไม่ดีที่แย่กว่าคือ เราไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลยอะ ดูเหมือนเราจะต้องดูแลตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองเนาะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วนะจุดๆนี้ ปัญหาในเรื่องของงานที่ว่าน่าจะเกิดจากความผิดพลาดอะไรของเราเองเนี่ยแหละครับ อยากให้เราระมัดระวังมากๆนะครับ ทำอะไรจะต้องมีสติมากๆ ขั้นตอนไหนหรือว่าจุดไหน ใน ในการทำงานของเราอะที่มันมีความเสี่ยงที่จะผิดพลาดได้ แล้วผิดพลาดแล้วมันแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ผิดแล้วมันเป็นมหันตภัยอะอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ปัญหานี้เท่าที่ดูมันเกิดจากความผิดพลาดที่ตัวเราด้วยนะ ดังนั้นจะแก้อะไรก็คือก็ต้องแก้ที่ตัวเองอะครับ ระวังให้ได้มากที่สุด มีสติแล้วก็ เวลาทำงานก็คิดถึงแต่เรื่องงานเอาไว้นะครับ คือเหมือนเหมือนมีสมาธิอยู่แต่กับเรื่องงานอะเรื่องอื่นก็คือเอาไปไว้คิดนอกเวลางานแล้วกันเนาะ มีเวลาอีกเยอะแยะ ไม่งั้นเอาปัญหาเรื่องอื่นมาคิดมาก ในตอนทำงาน กลายเป็นมาสร้างปัญหาใหม่ในเรื่องของเรื่องงานของเราอีก แล้วพอปัญหาใหม่เกิดมาปัญหาเก่าก็ยังไม่ได้แก้อีก อืม ก็ยิ่งคาราคาซังกันเข้าไปใหญ่ ดังนั้นพยายามแยกแยะให้ได้ครับ แล้วก็มีสติให้มากๆ เวลาเปิดไพ่ทำนายอะไรแล้วเจอ The Tower อะ ผมจะเตือนอย่างอื่นไม่ได้เลยจริงๆ นอกจากมีสติเอาไว้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าปัญหาจาก The Tower อะมันป้องกันได้จริงๆ ถ้าเราแบบพร้อมรับมือมีสติอยู่กับมันตลอดเวลาอย่างเงี้ย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าปัญหานี้มันเกิดจากเรา เพราะฉะนั้น มันก็ต้องป้องกันที่ตัวเราเองอะฮะ ตัวเราเองนี่แหละที่ ที่ต้อง เป็นจุดที่ต้องมา concern นะ แต่ถ้าป้องกันเต็มที่แล้วมันก็ยังเกิด ก็ค่อยๆแก้ครับ อย่าไปหวังพึ่งพาใครให้เขาช่วยเนาะ มันอาจจะลำบากกว่าเดิม หรือ มันอาจจะ อย่างคืออย่างดีที่สุดก็มันมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะฮะ นอกจากเราจะต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่ผมเชื่อว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่างานนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วอะมันเป็นงานของเราอยู่แล้ว มันไม่ไม่ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะครับ แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปด้วยดีเองครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่เลือกสำรับนี้มีสติให้มากๆครับผม ขอให้โชคดีครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ ดวงเรื่องงานคือดี ดีเลยอ่ะ มีทั้งไพ่ความก้าวหน้า มีทั้งความมั่นคง มีทั้งการเติบโต ดูมีแต่เรื่องดีๆในอาชีพการงานทั้งนั้นเลยนะครับ ดูจากไพ่แล้วคุณเป็นคนที่ชอบชอบการทำอะไรใหม่ๆอ่ะ คือชอบคิดทำนู่นทำนี่ต่อยอดจากงานจากอะไรที่เรามีที่เราทำเป็นคนที่มีหัวพัฒนา คือมองเห็นโอกาสในทุกๆอย่าง แล้วช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีด้วย มีโอกาสเรื่องการงานเข้ามา <coughs> อาจจะมีโปรเจกต์หรือว่างานอะไรที่คุณสนใจเข้ามาให้ได้ทำเนาะ ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าให้ได้ทำสิ่งที่คุณกำลังสนใจพอดีอ่ะ ดังนั้นรีบคว้าโอกาสไว้นะครับ แล้วก็ทำมันให้ดี นอกจากจะได้ผลงาน ผลงานในเรื่องของอาชีพการงานของเราแล้วอะมันแบบมันยังเข้าทางเราด้วยอะมันได้ทำอะไรที่เราชอบด้วยอะ แต่หัวหน้าคุณอาจจะไม่ได้ปล่อยขนาดนั้นเนาะอาจจะมีการจู้จี้จุกจิกแบบว่าลงมาสั่งลงมาจิ้มนู่นจิ้มนี่นิดหน่อย อาจจะมีความกดดันอะไรลงมาบ้างแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้ครับแค่เชื่อมั่นใน ในฝีมือเชื่อมั่นในความสามารถเชื่อมั่นในเนื้องานของเราก็พอ ผมเชื่อว่าคุณสามารถทำมันได้ดีอยู่แล้วอะ ค่อนข้างมั่นใจเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> ถามว่าเอาอะไรมามั่นใจคำตอบก็คือไพ่นะครับไพ่บอกมาอย่างนั้น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับในเรื่องการงาน ถามว่ามีคำเตือนไหม เรียกว่าคำแนะนำดีกว่าเป็นคำแนะนำจากไพ่เนาะคือบางทีเราทำงานเรามั่นใจมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่การงานบางอย่างมัน มันไม่ใช่แค่ดีอ่ะมันสมมุติถ้ามันเป็นเรื่องของของดีไซน์เรื่องของการออกแบบอะไรที่มันอารมณ์เหมือนเป็นเป็นงานอาร์ตงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีเรื่องของรสนิยมเรื่องของความชอบอะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวใช่ไหมฮะ บางทีเราอาจจะต้องตามใจลูกค้าหรือว่า หัวหน้าหรือคนที่สั่งอ่ะ นิดนึง คือเราเราทำเต็มที่ในส่วนของเรา คือทำดีที่สุดคิดว่าดีที่สุดแล้วในความคิดของเราแต่ถ้าสุดท้ายถ้าคนที่สั่งเขาบอกมาว่าเอออยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ช่วยทำให้หน่อยช่วยแก้ตามแบบนี้ให้หน่อย ถ้าเกิดมันแบบ มันไม่ได้แบบว่าผิดพลาดแบบมหันต์ผิดแบบ ผิดแบบผิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเออเราก็ทำให้เขาไปดีกว่าเนาะ แบบอย่าไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปแย้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ สบายใจ แบบอาจจะต้องเออตามใจเขานิดนึง ก็ต้องยอมยอมเขานิดนึงเนาะหลักๆก็คือเพื่อความสบายใจอะแหละแต่อย่างที่บอกครับดวงเรื่องการงานดีมากหายห่วงครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ ดวงการงานค่อนข้างดีถึงดีมากเลย ช่วงนี้ดูจะมีความก้าวหน้ามีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานด้วย ตำแหน่งหน้าที่ดูจะมีการขยับขยาย สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจก็ได้สมสมปรารถนาด้วย ในการทำงานคุณดูจะเป็นคนที่แบบว่าทำงานเก่งด้วยนะ สามารถพาทีมพาคนอื่น เพื่อนร่วมงานอะไรทั้งหลายเนี่ยประสบความสำเร็จไปด้วยได้ แต่ก็เหมือนมีสิ่งที่ไพ่จะเตือนมาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่นเนาะ การทำงานเป็นทีมอะไรแบบนี้เราต้องหัดทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย อาจจะต้องเปิดใจรับคนอื่นเข้ามาในการทำงานบ้างอะ่ะ เพราะผมเชื่อว่างานทุกที่มันต้องมีการประสานงานต้องมีการช่วยเหลือกันแหละ ถ้ามันเป็นองค์กรเป็นบริษัทแล้วอะยังไงเราคงไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะ เราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจการทำงานร่วมกับคนอื่น เรื่องงานอาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่เรื่องอื่นๆ อย่างเช่นแบบ เรื่องมนุษยสัมพันธ์อะไรแบบนี้มันจะทำให้เข้ากับคนอื่นได้ดี เพราะเท่าที่ดูคนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้ อาจจะดูเหมือน เหมือนแปลกแยกอะไรประมาณนี้ แต่ที่จริงคุณก็ไม่ใช่คนที่เก็บตัวขนาดนั้นไง ไม่ได้เป็นคนแบบว่าแปลกแยกผิดประหลาดอะไรขนาดนั้นเนาะ คุณอาจจะแค่ต้องเหมือนแสดงความเป็นมิตรมากขึ้น แบบว่าทักทงทักทายอะไรกันให้มากขึ้น เพื่อให้บรรยากาศในที่ทำงานมันดีขึ้นนะเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่อง เรื่อง เอ่อบรรยากาศในที่ทำงานเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้มันดีขึ้นน่ะ ผมคิดว่าการงานของคุณมันดูจะไปได้ดีกว่านี้อีกอะ ถ้าได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นมากขึ้น มีคนแบบว่าพร้อมจะช่วยเหลือมากขึ้นเวลาที่เจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะดีขึ้นนะฮะ ผมว่ามีเพื่อนที่ดีในที่ทำงานจะช่วยเรื่องความก้าวหน้าในเรื่องของงานได้เยอะเลย ยังไงก็ลองคิดดูนะครับ